ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ถือเป็นวันตำรวจแห่งชาติ วันตำรวจแห่งชาตินี้ค่ะ เกิดขึ้นครั้งแรกในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดโดยเป็นวันประกาศรวม กรมพลตระเวน กับกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกันนะคะ เรียกว่ากรมตำรวจ ซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงได้ถือเอาวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้ค่ะ เพื่อร่วมแสดงความเคารพ เทิดทูนต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ดังนั้นในสมัยของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงวันตำรวจไทยเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นับจากนี้เป็นต้นไป โดยถือเอาฤกษ์วันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม มากำหนดเป็นวันตำรวจแทนนะคะ เนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม ถือเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงวันตำรวจแห่งชาติ นับแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เรามาดูในส่วนของประวัติของวันตำรวจแห่งชาตินะคะ กิจการตำรวจได้กำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ โดยพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราระเบียบการปกครองบ้านเมืองเป็นสี่เหล่า เรียกว่าจตุสดมได้แก่ เวียง วัง คลัง นา และพร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีกิจการตำรวจขึ้น โดยให้ขึ้นอยู่กับเวียง อันมีเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์สมุหนายกอัครมหาเสนาบดีเป็นผู้บังคับบัญชา ทั้งนี้กิจการตำรวจในขณะนั้นนะคะ ก็ได้มีการแบ่งออกเป็นตำรวจพระนครบาล ตำรวจภูธร ส่วนตำรวจหลวงให้ขึ้นอยู่กับวัง มีเจ้าพระยาธรรมาธิกรณาธิบดีศรีรัตนมนเทียนบาน เป็นผู้บังคับบัญชาและทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราศักดินาของตำรวจไว้เป็นบรรทัดฐานในบทพระอัยการระบุตำแหน่งนายพลเรือนเช่นเดียวกับข้าราชการฝ่ายอื่น นอกจากนี้ยังมีเอกสารหลายชิ้นที่แสดงว่าบุคคลที่จะเป็นตำรวจได้นั้น ต้องคัดเลือกจากผู้ที่มีชาติกำเนิด สืบเชื้อสายมาจากตระกูลที่ได้ทำคุณงามความดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และต้องเป็นบุคคลที่ทรงวางพระราชหฤทัย การบังคับบัญชาตำรวจก็ต้องขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะแต่พระองค์เดียว ทำให้กิจการตำรวจในยุคนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ทำหน้าที่ในวงจำกัดและมิได้ขยายไปยังส่วนปกครองทั่วประเทศเท่าไรนัก แต่เมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไป มีการติดต่อชาวต่างชาติมากขึ้น กรมตำรวจจึงได้รับความสนใจที่จะปรับปรุงรูปแบบเพื่อให้เป็นไปตามแบบอย่างประเทศตะวันตก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการปรับปรุงกิจการตำรวจครั้งใหญ่ กล่าวคือมีการจัดตั้งกองตำรวจขึ้นเป็นครั้งแรก ตามแบบอย่างยุโรป เรียกว่ากองโปลิส โดยจ้างชาวมาลายูและชาวอินเดียเป็นตำรวจ เรียกว่าคอนสเตเบิลโดยให้มีเจ้าหน้าที่รักษาการแต่ในเขตกรุงเทพมหานครชั้นใน และขึ้นอยู่กับสังกัดกรมพระนครบาล ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการปรับปรุงกองโปลิส และจัดตั้งตำรวจภูธรขึ้นเป็นทหารโปลิส ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อให้เป็นกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในส่วนภูมิภาค และให้สามารถปฏิบัติการทางทหารได้ด้วยโดยได้จ้างนายจีชัวชาวเดนมาร์กเป็นผู้วางโครงการ ถัดมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ กองทหารโปลิสได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นกรมกองตระเวนหัวเมือง และได้มีการจัดตั้งกรมตำรวจภูธรขึ้นแทน กรมกองตระเวนหัวเมืองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้แต่งตั้งพลตรีพระยาวาสุเทพ หรือจีสจัวเป็นเจ้ากรมตำรวจภูธร และได้มีการขยายกิจการตำรวจไปยังหน่วยการปกครองส่วนภูมิภาคตามลำดับ โดยกิจการตำรวจในยุคนี้ขึ้นอยู่กับสองกระทรวงคือ กรมพลตระเวน หรือตำรวจนครบาล ขึ้นอยู่กับกระทรวงพระนครบาล ส่วนตำรวจภูธร ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการรวบรวมกิจการตำรวจมาเป็นกรมเดียวกัน เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เรียกว่ากรมตำรวจภูธร และกรมพลตระเวน และในปลายปีได้มีการเปลี่ยนเป็นกรมตำรวจภูธร และกรมตำรวจนครบาล และยกฐานะของเจ้ากรมขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้าได้มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงพระนครบาล เป็นกระทรวงเดียวกัน เรียกว่ากระทรวงมหาดไทย กรมตำรวจภูธรและกรมตำรวจนครบาล จึงโอนมาขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า กรมตำรวจภูธรและกรมตำรวจนครบาล ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมตำรวจภูธร แต่ยังคงแบ่งตำรวจออกเป็นสองประเภท คือ ตำรวจที่จับกุมโจรผู้ร้าย ไต่สวนทำสำนวนฟ้องศาล โปลิสภาโดยตรง เรียกว่าตำรวจนครบาล ส่วนตำรวจที่ทำการจับกุมผู้ร้ายได้แล้ว ส่งให้ในอำเภอไต่สวน ทำสำนวนให้อัยการประจำจังหวัดนั้นๆ เรียกว่าตำรวจภูธรจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อจากกรมตำรวจภูธรมาเป็นกรมตำรวจ และในปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในวันตำรวจแห่งชาตินี้นะคะ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้น ได้จัดพิธีเดินสวนสนาม และปฏิบัติต่อเนื่องมาจนถึงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นได้ระงับการจัดพิธีเดินสวนสนาม ที่เป็นการรวมหน่วยทุกหน่วยของตำรวจ ประกอบแต่พิธีทางศาสนา และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพียงอย่างเดียว ในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้มีพิธีสวนสนามของเหล่าข้าราชการตำรวจ ต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ลานพระราชวังดุสิต พระบรมรูปทรงม้าในขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานธงชัยประจำหน่วยตำรวจ ให้แก่หน่วยตำรวจต่างๆ เป็นครั้งแรกจำนวน หก ธงโดยเรียกว่าธงชัยเฉลิมพลประจำหน่วยตำรวจ พร้อมพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ขบวนสวนสนามของตำรวจด้วย ในวันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้มีพิธีสวนสนามของข้าราชการตำรวจ และนักเรียนพลตำรวจของโรงเรียนพลตำรวจภูธรภาคสี่ ต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ลานพระราชวังดุสิตพระบรมรูปทรงม้าในขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานธงชัย ประจำหน่วยตำรวจให้แก่โรงเรียนพลตำรวจภูธรภาคสี่ สำนักราชเลขาธิการเรียกธงดังกล่าวว่า ธงชัยเฉลิมพล ประจำกองโรงเรียนพลตำรวจภูธรภาคสี่ พร้อมพระราชทานพระบรมราโชวาท แก่ขบวนสวนสนาม ในวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดได้มีพิธีสวนสนามของข้าราชการตำรวจและนักเรียนพลตำรวจของโรงเรียนพลตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ภาคสาม และภาคแปด ต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ณ ลานพระราชวังดุสิต พระบรมรูปทรงม้าในขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระราชทานธงชัยประจำหน่วยตำรวจให้แก่โรงเรียนพลตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคสาม และภาคแปด รวมสามธง สำนักราชเลขาธิการเรียกธงดังกล่าวว่า ธงชัยเฉลิมพลประจำกองโรงเรียนพลตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ภาคสาม และภาคแปด พร้อมพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ขบวนสวนสนาม ในส่วนของนักเรียนนายร้อยตำรวจและนายร้อยตำรวจปกครองของโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้กระทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยประจำหน่วยตำรวจและสวนสนามภายในโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนื่องในวันตำรวจเป็นประจำมาตลอดทุกปีจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดให้มีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของเหล่าข้าราชการตำรวจเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้น ณ ราชมังคลากีฬาสถาน โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี และได้อัญเชิญธงชัยประจำหน่วยตำรวจ ซึ่งมีความสำคัญเช่นเดียวกับธงชัยเฉลิมพลของทหาร จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม ธง มากระทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณและสวนสนามในครั้งนี้ด้วยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนาม เนื่องในวันตำรวจ เฉพาะนักเรียนนายร้อยตำรวจและคณะนายร้อยตำรวจปกครองของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ณ ลานฝึกศรียานนท์ โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อนุมัติหลักการให้มีการจัดพิธีกล่าวคำปฏิญาณตนและสวนสนามเนื่องในวันตำรวจ ณ ลานฝึกศรียานนท์ โรงเรียนนายร้อยตำรวจโดยการสนธิกำลังนักเรียนนายร้อยตำรวจรวมกับข้าราชการตำรวจจากกองบัญชาการต่างๆในทุกๆปี ทั้งนี้โดยอัญเชิญธงประจำหน่วยตำรวจเข้าร่วมพิธีจำนวน หก ธง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน แต่เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต ในปีถัดมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงวันตำรวจเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปี โดยยึดตามวันที่มีการเปลี่ยนแปลงจากกรมตำรวจเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นจึงได้มีการระงับการจัดพิธีเดินสวนสนามที่เป็นการรวมหน่วยทุกหน่วยของตำรวจและให้ประกอบพิธีทางศาสนาและกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพียงอย่างเดียวแต่ในส่วนของนักเรียนนายร้อยตำรวจและนายร้อยตำรวจปกครองของโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้มีการกระทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงประจำหน่วยตำรวจและสวนสนามภายในโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนื่องในวันตำรวจเป็นประจำทุกปีมาดูในส่วนของอนุสาวรีย์ตำรวจนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็ตั้งอยู่หน้าตึกปทุมวันสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีแห่งกรมศิลปากรเป็นช่างปั้นรูปหุ่นตำรวจอุ้มคนเจ็บ มีเด็กญาติคนเจ็บเกาะขา ลักษณะของอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นนี้ฐานส่วนล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำด้วยหินอ่อน มีส่วนกว้างและสูงด้านละ หนึ่งจุดสามห้า เมตร ภายในกรวงสำหรับบรรจุอัฐิตำรวจผู้เสียชีวิตในหน้าที่ราชการ รอบๆฐานด้านหน้ามีตาโล่และอักษรจารึกว่าผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชน ส่วนด้านข้างอีกสองข้างมีพวงหรีดทำด้วยทองเหลืองติดอยู่ และด้านหลังมีประตูเหล็กปิดเปิดสำหรับเก็บอัฐิบนฐานเป็นรูปหุ่นตำรวจเท่ากับคนตัวจริงหล่อด้วยทองเหลืองยืนอุ้มคนเจ็บ และมีเด็กญาติคนเจ็บเกาะขาตำรวจอยู่ ตอนล่างของฐานเป็นแท่นหินอ่อนมีบันไดหินอ่อนสามชั้นขึ้นลงได้ทั้งสี่ด้านรองรับอีกชั้นหนึ่ง อนุสาวรีย์ตำรวจยืนอุ้มคนเจ็บ โดยมีเด็กญาติของคนเจ็บเกาะขาตำรวจอยู่นี้มีความหมายว่านอกจากตำรวจจะทำหน้าที่ในการปราบปรามแล้ว ยังมีหน้าที่ในการบริการและช่วยเหลือระงับทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน อันได้แก่การบริการ การช่วยเหลือต่างๆ เช่น ช่วยคนเป็นลม คนตกน้ำ คนหลงทาง คนข้ามถนน คนเจ็บป่วย ผู้ประสบอุบัติเหตุ และในเวลาค่ำคืนก็ช่วยเตือนเจ้าบ้านให้ปิดประตูหน้าต่างป้องกันโจร ตลอดจนเอาใจใส่ดูแลทุกสุขของประชาชน อนุสาวรีย์ตำรวจผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชน สร้างขึ้นเสร็จพร้อมกับตึกสำนักงานตำรวจ และได้ทำพิธีเปิดในวันตำรวจเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญชิ้นหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นอกจากนี้ยังได้มีการแต่งกลอนในวันตำรวจแห่งชาติเอาไว้นะคะ มีเนื้อความว่างานตำรวจตรวจตราหาคนผิด เพื่อพิชิตคนพาลสันดานถ่อย เพื่อมิให้ก่อกรรมขึ้นซ้ำรอย และเพื่อคอยคุ้มครองผองคนดี กระบวนการยุติธรรมจะล้ำค่า ชาวประชายกย่องสิ้นหมองสี ทุกสังคมสุขเกษมสุดเปรมปรี ย่อมอยู่ที่เบื้องตนคนตรวจตรา หากตำรวจเป็นกลางอย่างแท้เที่ยง ไม่ลำเอียงด้วยใจใฝ่มิจฉา ยึดสัตย์ซื่อถือมั่นคำสัญญา ในสัจจาปฏิญาณงานที่ทำ จะอยู่ไหนปวงชนก็พ้นทุกข์ สงบสุขสังคมไม่จมต่ำ สมเพลงมาร์ชที่ร้องก้องประจำ ตำรวจทำถูกต้องเพื่อผองชน หากตำรวจอ่อนไหวในอามิตร มุ่งจะคิดหาประโยชน์โฉดช่อฉน ใช้อำนาจช่วยเหลือเพื่อพวกตน ประชาชนผิดหวังทั้งแผ่นดิน วันตำรวจเวียนมาอีกคราครั้ง ฝากความหวังเลอเลิศอันเฉิดฉิน ให้ตำรวจใฝ่ดีทุกชีวิน สุขสมจินทั่วหน้าสถาพร ใครทำดีมีสุขทุกชั้นยศ เกียรติปรากฏพินโยสโมสร ปลอดการเมืองน้ำเน่าเข้าบั่นทอน ปลอดวงจรต่ำทรามข้ามหัวเอ่ย นั่นก็คือกลอนนะคะที่ได้มีการแต่งเอาไว้ในวันตำรวจแห่งชาติค่ะ ในปีนี้นะคะเรามาดูทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการส่งสารวันตำรวจค่ะ ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะมีสารเนื่องในวันตำรวจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ระบุว่าเนื่องในโอกาสวันตำรวจได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังข้าราชการตำรวจทุกท่านด้วยความจริงใจ วันตำรวจเป็นวันแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกนายควรระลึกถึงภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่และทรงเกียรติขอให้ภูมิใจในเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ตลอดจนขอให้พึงระลึกถึงคุณงามความดี ชื่อเสียง เกียรติภูมิของข้าราชการตำรวจที่ได้สละเลือดเนื้อ และชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ว่าบุคลากรเหล่านั้นเป็นผู้ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์น่าสำคัญ และเกียรติยศอย่างยิ่งใหญ่ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนายพัฒนาตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมืออาชีพ ถูกต้องตามหลักยุทธวิธี เน้นการทำงานเชิงรุก เพื่อความสงบสุขของประชาชน และขอให้ยึดถืออุดมคติตำรวจที่สมเด็จพระอริยวงศาญาณ จวน อุฏฐายีมหาเถร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบหก พระนิพนธ์มาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่ ในห้วงเวลาที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์ที่ประชาชนได้พบกับวิกฤตและเหตุอันน่าสลดใจยิ่งนัก ผมจึงขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนายเร่งปฏิบัติหน้าที่เชิงรุกในพื้นที่ที่ประชาชนเดือดร้อน เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วและทันท่วงที ตลอดจนปราบปรามอาชญากรรม ยาเสพติด การหลอกลวงทางสื่อสังคมออนไลน์ และยกระดับการบริการประชาชนของสถานีตำรวจให้เป็นที่ยอมรับ เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนายที่ทุ่มเท เสียสละ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตากตรำ สมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ และในโอกาสอันสำคัญนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดอภิบาลประทานพรให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ สมบูรณ์แข็งแรง ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ ปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเพื่อความสงบสุขของประชาชนต่อไป นี่ก็คือในส่วนของศาลนะคะ ที่ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการส่งสารนี้นะคะ ให้กับเพื่อนตำรวจทุกนายนะคะ ในวันตำรวจแห่งชาติ ก็ขอให้พัฒนาตนเองปฏิบัติหน้าที่อย่างมืออาชีพค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม วันตำรวจแห่งชาติ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าทรงเป็น หนึ่งแสงงามยามฟ้ามน ดับทุกข์ล้นบนพื้นไทยคลายโศกสัน เจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์มิ่งราชัน น้อมอภิวันด้วยจงรักและภักดี
จอมกษัตริย์ขัตติยราชชาตินักรบ จอมพิภพผ่านฟ้าสง่าสี
อาธิราชองค์อาถรรพ์ชาญชาตรี สมดังที่จอมทัพไทยได้สืบมา
สืบสานปณิธานไทยไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้รวมคิดจิตอาสา เกิดเป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองพ้องยินดี
ด้วยหัวใจ กองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย ยินดี
ด้วยหัวใจกองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์พงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย จะร้องบาทราชวงศ์พงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้น ดินกลบ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย